สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง456ป่าแมวเลยนะครับผมนี่เราก็อยู่กับค่าย AMB เซมเนาะครับเนาะเอามาพี่น้องเอ้ยมาเล่นเก็บอันสมุดหนังสืออียิปต์นะครับผมนะมือนี้ก็จะมาเล่นสูตรนี้ให้เบิ่งพี่น้องเอ้ย สูตรไม่ต้องเปิดเทอร์โบนะครับผมนะมางัดทั้งงัด bet 100เหมือนเดิม จัด spin ที่7,500ลุยครับผมมา สูตรนี้ไม่ต้องเปิดเทอร์โบนะครับผมนะ จะปล่อยมันไหลไปนะครับปล่อยมันไหลไปนะครับเนาะ มาลุ้นกันนะครับกับเกมสมุดหนังสืออียิปต์นะครับก็บ่ได้เล่นโดนแล้วนะครับเนาะ ก็เรียกไปที่10 spin คูณ5แล้วกันนะครับผมนะ ก็กำลังพอดีครับพี่น้องไอ้10 spin นะครับเพียมันเว้ารัวๆนะครับมาลุ้นกันครับผม โอเคครับผม combo แรกมานะครับขอให้ combo ต่อเนื่อง combo ต่อเนื่องไปเรื่อยๆครับผมเปลี่ยนดอกนี้เอาตัว J ครับผมพี่น้องเอ้ยได้อยู่ครับพี่น้องเอา combo ต่อเนื่องได้ตัว J สวยงาม combo ต่อเนื่อง เอ้ยได้อยู่ครับพี่น้องไงเอาละตัวคูณเริ่มไหลแล้วครับพี่น้องเอ้ยคูณ9รออยู่แล้วนะครับบาทที่นี่เอาละนะครับผมนะ มา เปลี่ยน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 บ่เปลี่ยนมาพี่น้อง <laughs> โอ้ยคูณ10รออยู่แล้วนะครับพี่น้องเอ้ย เปลี่ยนดอกนี้ว่ายังไงตัว K ว้ายเอ๋เก่งกระเปิมสวยงาม ขบวนตะเนียงขบวนตะเนียง โอ้ยได้อยู่ครับพี่น้องเอ้ยบางนี่ก็บางไงอยู่นะครับ big win ไปหนึ่งเทียนะครับเนาะสวยพี่สวยได้อยู่ครับผม เหลือตั้ง4 spin 5 spin พุ่นนะ เปลี่ยนอีกแล้วนะครับดอกนี้ตัว K ก็ว้ายเอ๋เก่งกระเปิมสวย มีบอมีบอเปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนอีกพี่น้องว้ายไหวแต่คูสวยงามเอาไหวแตกสวงดอกจังสี่มีแตกแท้แล้วว้ายเอ๋เก่งกระเปิมสวย <laughs> พอใจหลาย <laughs> โอ้ยบางไงแตกนะครับพี่น้องเอ้ยบางนี่ก็ซูเปอร์ไปหนึ่งเทียนะครับ25,000หวานเจี๊ยบเนาะครับเนาะบาง250เท่าแตกนะครับผมนะ เหลืออีกหลาย spin พี่น้องเอ้ย ไปเปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนโอ้บ่เปลี่ยนมา <laughs> เอามีซีดีได้ครับพี่น้องบาทที่นี่ เปลี่ยนเปลี่ยนโอ้เรียบร้อยครับพี่น้องเอ้ยเอาเปิดแรกแหกมานะครับก็แตกไปเสริม100เท่าหวานเจี๊ยบดอกครับเนาะสวยงามนะครับผมนะ ถือว่าเปิดมาได้ด้วยดีนะครับไม้ที่สองต้องย้ำเหมือนเดิมนะครับสูตรนี้ไม่เปิดเทอร์โบนะครับ นำมันลวด เนี่ยก็ปล่อยให้มันไหลนะครับเติม step นะครับเนาะลองเบิ้งนะครับผมนะ ถ้าไม่แตกก็เติมใหม่ <laughs> เอ้ยหา scatter พี่น้อง เอาละนะครับผมนะ ก็เรียก เลยล่ะ เอาเรียกไปที่12คูณ5แล้วกันนะครับผม step เดิมนะครับ นี่แหละครับผมกำลังพอดีนะครับเพียมันเว้าดูดูนะครับแต่ถ้าเรียก5 spin คูณ10นะครับผมนะถ้ามันเข่าก็ดีนะครับแต่ถ้าบ่เข่านี่ก็เรียบเลยครับผมเกียร์เน้นๆไปหนึ่งทีสเหลียวนะครับเนาะ เอาได้อยู่ครับพี่น้องเอ้ยให้มัน combo ตอนนี้ครับผม สวยงาม combo ตอนนี้ อู้บังหันนี่ไว้แตกคูเนาะ เน้นๆเลยครับพี่น้องถือตัวแพงพร้อมนะครับผมนะ หวานเจี๊ยบสเหลียวนะครับเนาะ โอ้ยหน้าหนาวนี่เป็นหวัดบ่เสาจักเทียเลยนะครับผมเดี๋ยวก็จามฟิตๆอยู่เนี่ย น้ำมูกย้อยเป็นยำยางนะครับผม <laughs> สวยงาม เปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยน ไว้เปลี่ยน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 โอ้ยเอา ตอนนี้ก็คูณ11ร้อยอยู่แล้วนะครับผมนะ เปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนโอ้มันบ่เปลี่ยนให้ข่อยเมีย ได้สู้ K3 K3 อุ้ย K3 โมมาพี่น้องเอ้ยแต่ว่าบางไงแตกอยู่นะครับเอา big win ไปหนึ่งเทียนะครับเนาะสวยพี่สวย 4,400แล้วครับผม ปิดตาได้ทุนขึ้นมาเนาะไม่ที่สวงเนี่ย เปลี่ยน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 โอ้ยบ่เปลี่ยนให้ข่อยเลยนะครับผมนะ โอ้ยเรียบร้อยครับผมไม่ที่สวงเกียร์ขั้วล้อนะครับผมนะเอ้า ก็จบไปที่ 4,700 เนาะครับเนาะ เอาโอเคครับผม โอเคครับผมก็ ทุนเท่าไหร่ว่า 7,500 นะครับเนาะแตกไป 28,000 ก็เอาละนะครับผมนะผลิตต่อไปข่อยก็ที่เสียซะแล้ว <laughs> มีโอกาสการชิงหนีก่อนครับพี่น้องเอ้ยอย่าไปอยู่โดนนะครับถ้าอยู่โดนเท่าไหร่นะครับผมเบิดดักอีเละเอาไปไปเอาข้ามุย